นี่คือเหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อของการบิน ที่กล้องนั้นสามารถถ่ายเอาไว้ได้ ตั้งแต่คนที่บินแข่งกับเครื่องบิน ไปจนถึงเครื่องบินสองลำที่ลงจอดพร้อมกัน แต่ละคลิปนั้นจะน่าทึ่งขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน สนามบินริมชายหาด ซินมาร์ตินในทะเลแคริบเบียนนั้น คือจุดชมเครื่องบินลงจอดที่น่าประทับใจที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง มาลองดูเครื่องบินขนาดใหญ่ ที่บินผ่านหัวของนักท่องเที่ยว เพื่อไปลงจอดในสนามบินนี้ดูสิครับ ดูยังไงก็เป็นภาพที่อลังการจริงๆ เครื่องบินบรรทุกเครื่องบิน นี่คือภาพของเครื่องบินบรรทุกเครื่องบิน ใช่แล้วครับ คุณได้ยินไม่ผิด มันคือเครื่องบินที่บรรทุกเครื่องบินอีกทีหนึ่ง ลองดูเครื่องบินลำเล็กๆ ที่บินอยู่ข้างมันดูสิครับ มันดูเหมือนกับเครื่องบินตัวลูกกับเครื่องบินตัวแม่ยังไงอย่างนั้น แต่ผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่มีการทำขึ้นมาก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเป็นของจริงหรือเปล่า Take off แนวตั้ง มาดูเครื่องบิน F-18 ลำนี้ ที่บินขึ้นเกือบจะเป็นแนวตั้งในวินาทีสุดท้ายทำให้ทรายที่อยู่ตรงนั้นฟุ้งกระจายเต็มพื้นที่เลย ใครที่ไม่ชอบทรายก็แนะนำว่าอย่ามาอยู่ตรงนี้ เพราะทรายมันจะเข้าไปทุกที่ ขอน้ำหน่อย นี่คือเหตุการณ์ที่นักดับเพลิงในออสเตรเลียกำลังตักน้ำออกมาจากสระว่ายน้ำของชาวบ้านแถวนั้น เพื่อนำไปใช้ดับไฟให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วิงสูท ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักวิงสูทอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย ลองคิดภาพดูสิครับ ว่าคุณกำลังบินอยู่บนฟ้าเหมือนกับนก โดยไม่ต้องมีเครื่องยนต์อะไรเลย แค่นี้มันก็คือสุดยอดแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ที่สุดยอดกว่านั้นก็คือการขี่หลังอยู่บนชุดวิงสูทอีกที เหมือนกับผู้หญิงคนนี้นั่นเอง รถบินได้ ถ้าหากพูดถึงโลกอนาคตแล้ว รถบินได้ก็เป็นสิ่งแรกเลยที่แวบเข้ามาในหัว บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะเห็นรถบินได้เวอร์ชั่นต้นแบบ ที่สร้างขึ้นโดยบริษัทคลายวิชั่น โดยรถคันนี้มันเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็สามารถบินได้ถึง 35 นาทีเลย ไม่แน่นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะสามารถซื้อรถบินได้นี้มาจอดไว้ที่บ้านเราเองได้ เครื่องบินทิ้งดิ่ง ในตอนแรกนั้น เครื่องบินแอร์บัสลำใหญ่นี้กำลังทิ้งดิ่งสู่โลกด้วยความชัน 90 องศา แต่หลังจากนั้นไม่นานเครื่องบินลำนี้ก็ยกหัวขึ้นมาได้ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงบินแบบนั้น ทำเอาใจหายใจคว่ำแทนผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องบินเลย เครื่องบินสีรุ้ง นี่คือโมเมนต์ที่สวยงามแล้วก็หายากเอามากๆ เมื่อเครื่องบินลำหนึ่งสามารถสร้างสิ่งที่ดูคล้ายกับสายรุ้งขึ้นมาได้ ทำเอานึกถึงสะพานสายรุ้งจากแอสการ์ดเลย บินข้างเครื่องบิน ถ้าหากคุณคิดว่าการขี่หลังชุดวิงสูทนั้นสุดยอดแล้ว ก็ลองมาดูนี่ซะก่อน ชายคนนี้สวมอุปกรณ์ที่ดูคล้ายกับปีกเครื่องบิน และก็บินแข่งกับเครื่องบินมันซะเลย ถึงแม้ว่าเครื่องจักรจะสุดยอดขนาดไหน สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็หาวิธีเอาชนะจนได้ เครื่องบินเจ็ตลงจอด เครื่องบิน F-16 ลำนี้กำลังจะลงจอดเหนือฝูงชนเพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้น ถ้าสังเกตให้ดีแล้วก็จะเห็นว่าคนที่อยู่ตรงนั้นต้องก้มหัวหลบเครื่องบินลำนี้ด้วย ช่างน่าหวาดเสียวจริงๆ ดีดตัวฉุกเฉิน ย้อนกลับไปในปี 2009 ขณะที่เครื่องบินของกองทัพสหรัฐกำลังลงจอดที่สนามบินอัฟกานิสถาน จู่ๆ เครื่องบินก็เกิดปัญหาขึ้น โดยเครื่องบินนั้นร่อนลงมาเร็วเกินไป จนทำให้กระแทกกับพื้น แถมจมูกของเครื่องบินก็ยังหักอีกด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ นักบินจึงตัดสินใจดีดตัวออกมาแบบฉุกเฉิน ทำให้ไม่มีใครที่ได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ควันใบพัด มาลองดูใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้กัน ถ้าสังเกตดูดีๆแล้ว เราก็จะเห็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับควันลอยออกมาจากใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ ยิ่งเมื่อนำคลิปนี้มาเล่นแบบ slow motion ก็ทำให้เราอยากจะดูคลิปนี้ซ้ำไปอีกสัก 3 รอบเลย Banana Boat ไหนใครบอกว่า banana boat ต้องเล่นแค่บนน้ำเท่านั้น มาลองดูคลิปนี้ซะก่อน เมื่อพวกเขาเล่น banana boat บนอากาศมันซะเลย พาเหรดเครื่องบิน นี่คือคลิปของเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก ที่กำลังบินอยู่รอบๆเครื่องบินแอร์บัสขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งดูไปแล้วมันก็ดูสวยงามเอามากๆเลย เหมือนกับขบวนพาเหรดของเครื่องบินยังไงอย่างนั้น มัน perfect ถึงขั้นที่ว่าหากมีเครื่องบินลำไหนบินแตกแถว ก็อาจจะทำให้คนดูหงุดหงิดเอาได้ นักบินโชว์ skill นักบิน F-22 Raptor คนนี้รู้มาว่าคนที่เขาชอบนั้นกำลังดูเขาบินอยู่ ดังนั้นเขาก็เลยโชว์ทุก skill ที่เขาเคยร่ำเรียนมาในการบินครั้งนี้ และนี่คือการ drift กลางอากาศที่เหมือนกับหลุดออกมาจากในหนังเลยฮอตก เฮลิคอปเตอร์ทางการแพทย์ลำนี้เกิดปัญหาบางอย่างขึ้น จนตกลงมาใส่ดาดฟ้าของโรงพยาบาลนี้ โชคดีที่เขาบินขึ้นไปไม่สูงมากนัก จึงทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ landing บนถนน มาลองดูชายคนนี้กัน เขาคือคนที่ทำพฤติกรรมเลียนแบบเกมอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาได้ทำการ landing หรือการลงจอดเครื่องบินอยู่บนถนนที่มีรถวิ่งไปมาอยู่ โดยคลิปนี้นั้นถูกบันทึกเอาไว้โดยกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่รู้ว่าชายคนนี้จะโดนจับไหม แต่ที่แน่ๆก็คือโชคดีแล้วที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ การส่งของแห่งอนาคต ไม่รู้ว่าคลิปนี้เป็นของจริงหรือเปล่า แต่หากมันมีอยู่จริงๆ มันก็จะสะดวกมากๆเลย นี่คือบอลลูนที่บรรทุกสินค้าเอาไว้ แล้วก็ใช้โดรนในการออกไปส่งของตามบ้านของลูกค้า เพื่อนๆอยากให้มีสิ่งนี้ที่ประเทศไทยหรือเปล่า เทคโนโลยีของเครื่องบินเจ็ต นี่ไม่ใช่ภาพตัดต่อหรือภาพจากวิดีโอเกมแต่อย่างใด แต่มันคือเครื่องบินทางการทหารของสหรัฐอเมริกา ไม่รู้ว่าพวกเขาใช้เงินภาษีไปเท่าไหร่ในการสร้างเครื่องบินลำนี้ แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้ว เพราะมันอาจจะสามารถต่อกรกับยานเอเลี่ยนได้ รถตก เฮลิคอปเตอร์ลำนี้กำลังขนส่งรถยนต์อยู่ แต่ไม่รู้ว่าทำไมในตอนที่บินขึ้นไปนั้น จู่ๆรถมันก็ตกลงมาซะอย่างนั้น แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจไป ในรถคันนี้ไม่มีคนอยู่แน่นอน ลงจอดในป่า นักบินคนนี้กำลังจะนำเครื่องบินไปลงจอดในป่าที่เป็นรันเวย์เก่าแก่ ซึ่งไม่ได้ใช้งานมานานหลายสิบปี โดยเขานั้นต้องส่งเสียงเตือนไป 2-3 ครั้ง เพื่อไล่สัตว์ออกจากรันเวย์ นี่ถ้าไม่บอกว่าทางนี้เป็นของเครื่องบิน ผมก็นึกว่ามันเป็นทางไปนาแถวบ้านผมซะอีก นักบินดีดตัว มาลองดูคลิปเหตุการณ์ของนักบินที่ดีดตัวออกมาในวินาทีสุดท้ายเมื่อเครื่องบินเกิดปัญหา ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆเลย ที่เขาสามารถดีดตัวหนีออกมาได้ทัน และก็ลงพื้นได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ บินลอดใต้เครื่อง นักบินคนนี้กำลังถ่ายทำช่วงเวลาที่มีเครื่องบินลำหนึ่งกำลังบินลอดใต้ท้องเครื่องบินของเขาไป ลงจอดพร้อมกัน เครื่องบินสองลำนี้ต้องการที่จะลงจอดที่สนามบินเดียวกัน ในช่วงเวลาเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาก็เลยลงจอดพร้อมกันซะเลย การส่งของแบบกองทัพอากาศ นี่คือการส่งของทางการทหารของกองทัพ โดยที่มีเครื่องบินอีกลำคอยดูอยู่อย่างใกล้ชิด ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ว่ารู้สึกเหมือนเขาอยากจะเข้ามาจอดข้างในเครื่องบินลำนี้เลย และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อของการบินที่กล้องสามารถบันทึกเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ